แห่เดาอักษรย่อแซ่บๆนางเอกเจ้าก้อนริเป็นบ้านเล็กมูเตลูหวังเขี่ยเมียหลวง ชาวเผือกโซเชียลจากหลายเพจดังตื่นตัวแห่เดาปริศนาอักษรย่อจากสื่อยักษ์ใหญ่ว่าด้วยเรื่อง นางเอกอิสระที่ชื่อแปลว่า เจ้าก้อนริเป็นบ้านเล็กเมียน้อยแถมมูเตลูหนักมากหวังเขี่ยเมียหลวงลงจากตำแหน่ง โดยในเพจ tootsie_enews ให้คำใบ้มาว่า มาค่ะซิสสัต มาเล่นคำใบ้กันค่ะ นางเอกเจ้าก้อนริเป็นบ้านเล็กมูเตลูหวังเขี่ยเมียหลวง 1 นางเอกอิสระ 2 ชื่อความหมายคือ เจ้าก้อน 3 เป็นเมียน้อยเจ้าของธุรกิจย่านรถติด 4 เป็นเมียน้อยแต่อยากเป็นเมียหลวง เลยเข้าวัด เพื่อมูเตลูและขัดบันไดวัดอารามหลวงเพื่อต้องการเขี่ยเมียหลวง ไปเข้าไปส่องไอจีดาราด่วนช่วงนี้ใครไปขัดบันไดวัดอารามหลวงบ้าง เครื่องหมายสี่เหลี่ยมมนุษย์ตุ๊ดรายงาน แห่เดาอักษรย่อแซ่บๆนางเอกเจ้าก้อนริเป็นบ้านเล็กมูเตลูหวังเขี่ยเมียหลวง และแน่นอนว่ามหกรรมทายชื่อก็ตามมาอย่างรวดเร็ว ส่วนชาวเน็ตเขาจะเดากันว่าอย่างไรบ้าง ลองไปดูตัวอย่าง แบบซอฟต์ที่เก็บมาฝากกันจ้า ส่วนใครอยากรู้แบบ strong งานนี้ต้องไปสืบไปสอบกันเอาเองเนาะ จุดนี้เขาจะไม่ยุ่ง ชอบกดไลค์ใช่กดแชร์และอย่าลืมกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานของเราด้วยนะคะ